อ่าโอเคครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันที่ป้ายดีใหม่นะครับเซิร์ฟเจ็ดสามหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยแล้วกันครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กันตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมรับชมคลิปผ่านในส่วนของเพจ Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาในหน้าช่องครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปองต่างก็สามารถกดช่องเช่นกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับไปลุยกันเลยตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดกันที่พันธไมตรีก่อนนะฮะอยากสู้บ้างอ่ะแต้มมีแค่สองร้อยสี่สิบนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมในส่วนของเซิร์ฟอ่าเจ็ดสามหนึ่งก็จะลงตอนคืนนะฮะโอเคเจ็ดร้อยจะลงตอนเย็นนะครับจะเว้นช่วงเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะต้องตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับอ่ะโอเคก็จะสู้ยอมแพ้ทั้งสองเกมนะครับเราก็ได้คะแนนไปสามสิบอ่ะสองร้อยเจ็ดสิบละนะครับผมอ่ะโอเคนะครับไปลุยกันสบายนะได้แตะได้แต้มอีกแล้วนะครับผมอ่ะช่วงกอบโกยได้ก็กอบโกยไปก่อนแล้วกันนะตัวละครเราก็น้อยพลังอ่อนมากเลยฮะตัวหลักอะทีมหลักประมาณเกือบเจ็ดแสนใช่ไหมแต่ว่าทีมรอง <laughs> สองแสนเงี้ยสามแสนคือทีมรองมันสู้ไม่ได้เลยนะอืมทีมรองไม่ไหวจริงๆอ่ะก็ก็เก็บทรัพยากรแบบเขียมๆอ่ะนะฮะอ่าอะไรวะเนี่ยเออนะครับวันนี้มือขึ้นไว้ <laughs> พันธไมตรีนี้ได้อยู่นะอ่ามานะครับผมแจ่มเลยสบายๆเลยอ่ะไม่ยอมก็ต้องเจ็บตัวครับบอกแค่นี้นี่ถ้าไม่ยอมก็ต้องเจ็บตัวไปนะครับผมเรื่องปกติเลยนะฮะไม่ยอมก็ต้องเจ็บตัวนะครับก็ต้องยอมโดนตุ๊บไปนะครับผมอ่ะโอเคต่อเลยครับตรงนี้อ่าโอ้อ้าวผมกำลังพิจารณาเลยว่าจะกดยอมเอาคุณสู้ก็กดยอมก่อนนะครับโอ้โหวันนี้ชนะแบบชิวๆเลยชนะสี่เกมติดต่อกันแล้วนะครับตรงนี้อ่ะต่อมาครับเกมที่ห้านะลองดูสบายๆเลยนะตรงนี้ อ่ะโอเคคู่แข่งยอมแพ้อีกแล้วนะครับ ตัวเดิมอะนะฮะทำไงได้นะ อ่ะโอเค แบ่งกันเมื่อวันก่อนผมก็โดนแบบนี้แหละ เมื่อวันก่อนผมก็เจอคู่ต่อสู้โหดๆ สี่ห้าเกมติดต่อกันเลย จนต้องหยุดเล่นอ่ะไม่ไหว <laughs> อ่ะโอเคชนะแบบรัวๆเลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็ชนะห้าเกมแล้วนะครับผมติดต่อกันเลยนะถือว่าโอเคเลยนะครับตรงนี้ อ่ะโอเคนะครับเมื่อกี้แพ้ไปเกมหนึ่งนะ อุตส่าห์ชนะมาห้าเกมติดโดนตบไปรอบหนึ่งนะฮะ เจอ เลเวล เก้าสิบกว่ามั้ง โอเคนี่สบายแล้วโอเคชนะอีกแล้วนะครับโอ้โหวันนี้ชนะเยอะจริงๆอ่ะมีโอกาสได้ติดอันดับกับเขาบ้างนะฮะตรงนี้ โอเคทีมต่อสู้นะครับตรงนี้สามตัว โอ้โหพลังก็เยอะกว่าเราอะ โอ้โหเปิดบัฟกันมันเลยนะ เอาไม่ลงนะดูดิ คือพลังเราก็ไม่ได้ห่างกันมากนะแค่แสนเดียว แต่ว่าเราตีเขาไม่เข้าเองมากกว่า <laughs> ถึกอยู่แล้วด้วยนะฝั่งนู้นนะครับอ่ะโอเค อ่ะทีมสุดท้ายโอ้โหจบเลยนะฮะอ่ะไม่ได้มองนะฮะว่าทีมสุดท้ายเขามีตัวอะไรบ้างนะ อ่ะก็ต้องยอมแพ้กันไปนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้เลยอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจเพื่อ วันนี้เรามีภารกิจที่เราจะ ไปเล่น อะไรนะ ด่านผจญภัยด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับก็ต่อเลยนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวกวาดไล่กวาดล้างไปนะเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของอ่ายิมนะครับผมตรงนี้ อ่ะมีอาการค้างนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมก็จะไล่อัพต่อนะครับเพราะว่าจะได้ไปลุยเปิดยิมต่อนะครับแม่งเหลือยิมอะนะครับผม อ่ะโอเคไล่กดไปเรื่อยนะ อ่าไล่กดไปไล่กดไปนะฮะ โอเคนะครับกดไปเลย เมื่อกี้มันค้างผมกดเข้าใหม่อ้าวเฮ้ย มันขึ้นแบบนั้นวะเราผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยเมื่อกี้เราผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอมันมันบั๊กแน่ๆเลย เนี่ยเห็นไหมเราผ่านไปหมดแล้วนะครับ อ่ะ โอเคยี่สิบกว่าแล้วนะครับผม อ่ะแล้วเราถัดไปเดี๋ยวกวาดล้างกันก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไป กวาดล้างอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของอ่า อะไรนะสำรวจ อ่ะต่อนะครับตรงนี้ เดี๋ยวรับไอ้ธงไอเทมอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะอันนี้กวาดล้างได้เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับผม ยังไงวันนี้ก็เรามีนัดกันนะครับ ไปผ่านฐานด้วยนะครับ หลังจากที่เรารอมาหลาย อี พี แล้วนะครับ ไม่ได้ลงสักที อ่ะ แน่นอนครับ อี พี ที่แล้วเนี่ย ก็ทำ อ่า สอดท้องฟ้ามาได้ แต่ว่า อี พี นี้ขออนุญาตที่จะข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องฟอร์มถึงสามทีมด้วยกันนะครับ พอดีว่าตัวละครเรามันไม่ถึงอ่ะ คือตัวที่มันจะเล่นได้ผมมีไม่ถึงเก้าตัวนะครับ เอาไปเล่นมันก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะฮะ อันนี้พิจารณาจากตัวละครที่เรามีอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งนี้ผมก็มีหน้าที่ต้องแก้ไขก็คือ อ่า ไปปั้นตัวรองด้วยนะครับ ก็ลำบากเหมือนกันนะ ไอทงไอเทมมันก็มีน้อยนะฮะ อ่ะโอเค ลุยกันต่อนะครับ ก็จะเก็บเพชรสุ่มเทพสักตัวหนึ่งนะฮะ เพราะว่าโปเกมอนน้อยมากนะฮะ รอบก่อนสุ่มกาชาการันตีเทพก็ได้โปเกมอนมานิดเดียวนะครับผม อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ ผ่านละ โอเค อ่ะแล้วถัดไปครับ เดี๋ยวเรามา อ่า เคลียร์ตรงนี้ก่อน อ่ะโอเค แปดสิบเท่าไหร่ แปดสิบห้าป่ะ อ่ะโอเค ก็หลังนักล่าเนี่ยมันก็ต้องเคลียร์ทุกวันอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะได้ผลึกมาอัพตราช่วยเหลือ เอ้ย ตราต่อสู้นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ผ่าน สบายๆนะตรงนี้ แน่นอนนะครับ ชิล อ่ะ ต่อนะครับ นี่เดี๋ยวชะตาศัตรูไปก่อน เอาเจอตัวหนึ่งอะนะ ก็สเต็ปเดิมผมก็คือไม่สู้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวกดข้ามไปเลยแล้วกัน มันเสียเวลานะตรงนี้ ข้ามได้ก็ข้ามไปเลยนะครับ อืม อ่ะ โอเคนะครับ ลำดับถัดไปนะฮะ โอเค อ่ะ ได้อยู่นะครับตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็เล่นเรียบร้อยแล้วนะ ก็ได้มาสองรอบแล้วสองแสนสี่นะครับ ก็ได้ประมาณห้าแสนกว่านะครับ ไม่เยอะมากนะ ตอนนี้ทองอยู่ห้าล้านกว่า อ่ะ เล่นหมดที่เราไม่เคยเล่น เอ้ย ไม่ใช่หมดที่เราไม่เคยเล่น หมดที่ไม่ได้เล่น อ่ะ โอเค อ่า เรียบร้อยนะ อืม อ่ะ โอเคนะครับ แทบจะหมดทุกอย่างแล้วมั้งเนี่ย เหลือแค่จุดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ อ่ะ อันนี้แล้วกัน อันนี้ลงเฉยๆละนะครับ ไม่อันนี้พอ โอ้สู้ไม่ได้นะครับ อันนี้ มันจะสู้ไม่ได้นะ อืม อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ อ่ะ มีนูไมกอนด้วยนะ ก็ลุยได้เลยนะครับ นูไมกอน โอเค เรียบร้อย อ่ะต่อนะครับผมตรงนี้ ก็กดข้ามได้นะ ก็จะง่ายหน่อยนะครับ ตรงนี้ไม่ยากไม่ยาก โอเค อ่ะต่อมานะครับ หมวดถัดไปนะครับ ที่เราจะต้องลงเล่นกัน อ่ะได้สามร้อยแล้วนะครับผม อ่ะรับของก่อนนะฮะตรงนี้ อ่ะตรงนี้ก็ยังไม่ได้ลงนะเนี่ย เดี๋ยวลงสักหน่อยนึงนะครับ อ่ะตรงนี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวขอสักแมตช์หนึ่งแล้วกันนะ น่าจะดันได้อยู่สัก สองสาม อันดับนะ คืออันดับนี้แม่งไม่ขึ้นเลยนะฮะ โคตรยากนะครับผม บอกกันเลย ติดท็อปร้อยก็บุญแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะโอเค พลังแค่หกแสนกว่าเองอะน้อยมากเลย อ่ะมานะครับหกแสนก็ยังสู้อยู่นะ ไอดีมันจะโตช้านิดนึงนะฮะ โอ้โห ตาย <laughs> โอ้โห ยับเลยครับบอกแค่นี้ นี่อ่ะโอ้โห เอาไม่ลงนะ เอาไม่ลงครับ เอาไม่ลง อ่ะลองดูครับเผื่อเฮือกสุดท้าย ได้ไหม โอ้โห โดนเป็นชุดอ่ะเนี่ยครับ นี่หลังเฮือกสุดท้าย อุ้ยได้ครับ โอ้โห โดนดิ โดนไปดิ นี่ล่ะเรียบร้อย โอ้โห อันดับขึ้นมาเลยครับ ห้าอันดับนะ ได้ไหม ได้เพชรมาด้วยนะครับ อ่าโอเค ก็ถือว่าเข้าเล่นแล้วนะ แต่จริงๆมันต้องเล่นสามครั้งต่อวันนะครับ มันถึงจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ อ่าแต่ว่าตอนนี้มันก็ไม่สนใจผม หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนแล้วนะครับ อ่ะก็นะครับ เขียนแล้วนะครับ ที่เหลือมันก็จะเป็นแค่สอดของไอ้ไม่ใช่ของฟ้าดิ อ่าหอคอยนะครับ ที่มันจะต้องลงนะครับ จริงๆอ่ะต้องไปผ่านด่านกันด้วยนะครับ ตรงนี้ มันมีด่านที่เรายังไม่ได้ผ่านกันอีกเยอะเลยนะครับ อ่ะไปนะครับผมตรงนี้ นี่ อ่ะไปนะครับผม ตรงนี้ หกแสนนะครับผม เปิดโลกเลยนึง อืม ทีเดียวตายเลยเหรอ เถื่อนจัดนะครับผมตรงนี้ อ่ะไปนะครับผม อ่ะอันนี้ก็สู้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่ะโอเค ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการอัพพลังกันหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเคลียร์กระเป๋าก่อน แล้วก็อัพพลัง แล้วก็เดี๋ยวจะ อ่า ไปเล่นผ่านด่านกันสักหน่อยนึงนะฮะ เพราะว่าตอนนี้พลังมันถึงแล้วใช่ปะล่ะ ก็อยากจะไปลองผ่านด่านกันดูบ้างนะครับ ก็มันอัพได้ไม่เยอะนะ บอกเลยว่าอัพได้ไม่เยอะ เพราะว่ามันนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เนี่ยแค่นี้เองหมดละ มันแทบจะอัพอะไรไม่ได้นะครับ ก็เกือบเจ็ดแสนมั้ง เนี่ยหกห้าเองนะครับผม อ่ะลองดูแล้วกันหกห้า หกห้าน่าจะไหวอยู่นะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับหกห้า เพชรมีห้าพันกว่านะครับ อ่ะหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วนะ อ่ะได้แค่นี้นะครับไปได้เวลาละ เดี๋ยวผมจะเล่นด่านเจ้าสล็อตนี่แหละนะครับมียี่สิบสองด่านนะครับ ด่านละสี่ดาวนะครับรวมแปดสิบแปดดาวถ้าเกิดผ่านได้ก็จะเปิดได้สองกล่องนะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ พลังสู้ได้นะ อยู่ในอ่าขอบเขตประมาณนี้แหละนะครับ นี่ครับเปิด buff แล้วใส่นี่ก็โอ้อ๋อ กอมเบมันเป็น normal ไงผีตีไม่เข้านะครับ อ่ะไม่เป็นไรเรามีตัวอื่นที่ตีได้บ้างนะครับ นี่ครับเปิด buff แล้วก็ให้เซฟารอนตีครับเรียบร้อยเลยฮะ เซฟารอนแรงนะครับ damage โคตรแรงเลยนะฮะ อ่ะโอเคเรียบร้อยดีครับ อ่ะด่านที่สองนะครับ พร้อมลุยพร้อมลุย อ่ะมาต่อครับ นี่ไงเปิดไป นี่ไงล่ะโดนไปดิโดนไปดิ นั่นไงล่วงไปเลย เจ้าคาบิก้อนนะครับผม อ่ะจัดไปดีครับผมจัดไปดีครับผม อ่ะมา ฟึ้ง อีกทีนึงเรียบร้อยครับผมอ่ะโอเค ก็สองด่านแล้วนะครับใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ก็ง่ายอยู่นะครับ ไม่ยาก คิดว่าน่าจะเล่นไม่เกินสิบห้านาที ประมาณสิบนาทีก็น่าจะผ่านแล้วมั้ง อ่ะเปิด buff เรียบร้อยครับแล้วจัดไปนี่เรียบร้อยล่วงไปดิล่วงไปดินี่อ่ะโดนไปดิอ้าวอ๋อลืมใช่ อ่า fairy fairy เขามี fairy ติดตัวนะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับได้อยู่ลองดู นี่ล่ะ ตุ้ม อ่า wave สุดท้ายครับ สบายเปิด buff แล้วก็ตามด้วยนี่อ่ะ คือไม่ต้องถึงมือลิซาดอนนะฮะ <laughs> เอาแค่การอนเปิด buff แล้วก็ blacephalon ฟาดกลุ่มก็น่าจะจบละ อ่ะด่านถัดไปนะครับ ก็ค่อนข้างไวอยู่นะครับ แต่ละด่านมันผ่านง่ายเนาะ ก็เลยไม่ยาก เนี่ยนะตีก็ตายแล้วนะครับ damage เราแรงไงนะฮะ ถึงบอกไงว่าวันนี้สมควรเป็นอย่างยิ่งเลยที่ต้องมาลงด่านนะครับเพราะว่า พลังมาเลยห้าแสนห้าไปไกลแล้วไง ช่วงนั้นผมไป เล่นพวกเสาท้องฟ้าไงไปไฟเสาท้องฟ้ารอบก่อนอ่ะก็เลยยังไม่ได้ลงด่านวันนี้ก็ มาลงด่านทักทีนะครับผม คือเหตุผลที่ลงด่านเพราะว่าผมจะปลด quest ด้วยครับมันมี quest ที่ต้องส่ง quest แต่ละจานอยู่ครับที่มันจะได้ เอ็กซ์ พี ตอนนี้พลังผมต้องการให้มันขึ้น เลเวลเจ็ดสิบไวๆนะครับเพื่อที่จะปลดในส่วนของ สร้อยข้อมือ Z นะครับแล้วพลังเราจะอัพค่อนข้างก้าวกระโดดนะฮะ คือเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยผมวางไว้ที่พลังหนึ่งล้านนะครับ จากสภาพ ไอ ดี นะจากสภาพตัวละครของเรานะ นี่อะไรเรียบร้อยครับ คือวางไปแค่ล้านเดียวเท่านั้นนะตอนเวลเจ็ดสิบตอนนี้ผมมีเวลาอีกหกเลเวลนะ กับการปั้นพลังอยู่ราวๆสามแสนคิดว่าหกเลเวลสามแสนน่าน่าจะทำได้อยู่นะฮะ กับสภาพที่ไม่มีมิวทูเกราะไม่มีคิโรโนวานะคิดว่าน่าจะเล่นได้ เอาหน้า เล่นมาไม่รู้กี่ ไอ ดี แล้วเล่นมาเจ็ดปีแล้วมันต้องทำได้นะ พูดถึงนะ <laughs> แต่อาจจะอย่างที่บอกอาจจะโตช้าไง เพราะว่าเงื่อนไขต่างๆมันถูกจำกัดไว้นะครับ โอเค ฐานที่เจ็ด และอีกอย่างหนึ่งสายฟรีด้วย วี พี ศูนย์นะ แล้วไม่ได้เล่นทุกวันเล่นสอง ไอ ดี ด้วยนะฮะ ทำคลิปตัดต่อคลิปอีกหลายอย่าง แต่อยากท้าทายดู มา ลองดูครับ อ่า เว็บสุดท้ายนะครับ เนี่ย โอ้โห อันติเกิดพอดี ถ้าอันติเกิดนี่คือตายกลุ่มอ่ะ ผมชอบใช้อันตินะครับ อันติเนี่ย นอกจากเลือดเต็มแล้วจะได้ความโกรธเต็มด้วยนะครับ มันจะใช้ความโกรธในรอบถัดไปได้นะฮะ damage แรงมากนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ โอ้โห โดนครับ นี่ไง ล่วงไปดิ โอ้โห นานๆจะถึงคิวลิซดอนทีนะครับ อ่ะ มา ต้องถึกจริงๆนะ โดนเบอร์เซฟลอนอย่างเงี้ย ถึกจริงๆ โดนเบอร์เซฟลอนไม่ตายอ่ะ ก็ต้องถึงคิวลิซดอนครับ เรียบร้อย ตัวนี้แม่งถึก นี่ไง ถึก เดี๋ยวล่วงไปดิ อ่ะ มา แน่ อย่ามาไหล อย่ามาไหลได้ไหม อย่ามาไหลได้ไหม โดนไปดีครับ โดนไปดีครับ โอเคครับ ผ่าน อ่ะ แป๊บๆ ด่านเก้าแล้วนะฮะ สิบเอ็ด ด่านก็ครึ่งทางแล้วอะ แป๊บเดียวนะครับ มา อันนี้ต้องขอครับ จัดไปหน่อยนึง จัดให้เขาดู อือหือ นี่ล่ะ โดนไปดิ โดนไปดิ ล่วงไปเลย ทีนึง นี่ล่ะ โดนไปดิ จัดไป นี่ล่ะ อ่ะ โอเคนะครับ โอ้โห แน่นอนเลยทีเดียวนะครับ อ่า โอเค ไอเราก็เถื่อนซะด้วยสิ นะครับผม อืม ยังไง นี่ล่ะ โดนไปดิ นี่เราเข้าหน้า <laughs> เข้าเบ้าหน้า โอ้ ดักไล่ถึกครับ มันเป็นร่างทองไง มันจะเก่งหน่อยนึง แต่ว่าไม่รอดอยู่ดีครับ ร่างทองมาเจอกับอันติ ตายครับ บอกแค่นี้แหละนะครับ มีทางเดียวคือตายครับ อ่ะ ด่านถัดไปครับ ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วนะครับ ใสๆนะครับ สิบเอ็ด มา ผ่านไปครึ่งทางนะครับ ก็โอเค ก็ยังไม่ได้ลำบากนะ ยังไม่มี อ่า ด่านไหนที่ลดพลังเราได้เลยนะฮะ อ่ะ มานะครับ ผมว่าด่านหน้าน่าจะยากนะ ด่านถัดไปอ่ะ หมายถึงเกาะถัดไปนะ น่าจะยาก อ่ะ โอเค ไม่แน่ใจว่าด่านนี้ปลดเลจิอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่าโอเคแต่ว่าผมก็คงไม่ได้ใช้เลจิหรอกนะฮะ ผมเล่นทีมไฟครับ <laughs> เขาเรียกว่าฟูลไฟนะ โอ้โห โดนเปิดก่อนครับเอาละครับ รู้สึกว่าด่านนี้จะเริ่ม speed ช้าแล้วหมายถึงเราช้ากว่า เอ ไอ นะครับ บอทมันเร็วกว่าเรานะฮะ ถ้าบอทเร็วกว่าเราเนี่ยพิจารณาเดี๋ยวว่าด่านถัดไปน่าจะลำบากแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราเปิดเอาค้างอย่าค้างเลยเพื่อน อ่าเออเมื่อกี้ค้างนะ โอเคสบายครับ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห ผมบอกแล้วมันแรงจริงนะครับ จริงๆ skill มันแรงจริงนะ คือเอาอยู่อ่ะ อ่ะ ulti มาครับเรียบร้อยดี นิ่งเลยบอกแค่นี้แหละ อ่ะโอเคด่านถัดไปนะครับก็ เลยครึ่งทางไปแล้วนะครับ ด่านที่สิบสามแล้วนะครับมีแค่เก้าด่านเองนะฮะ ก็จบแล้วน่าจะราวๆประมาณ ห้าหก นาทีก็จบแล้วมั้งด่านหนึ่งจะตกที่ประมาณเกือบหนึ่งนาทีอ่ะ อ่ะมาลองดูนี่เรียบร้อย ง่ายไหมผมว่ามันง่ายอยู่นะ โดนครับ มาเปิด buff ตลอดอะนะฮะเปิด buff แล้วก็สาด เรียกว่าสาดกระสุนไฟ มันโยนหัวตัวเองปาใส่นะ <laughs> มันเป็นตัวตลกผีอะ เอาละครับด่านที่สิบสี่แล้วนะครับตอนนี้พลังเรามันเป็นสีแดงนะแต่ว่าผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่มันเป็นแดงที่น้อยอะไม่เยอะ นะครับถ้าแบบโหแดง สองสาม แสนเลยเงี้ยคือไม่เอาอะไม่เล่น แต่ถ้ามันแดงแค่นิดเดียวก็เล่นได้ครับ เพราะว่าถ้าเร็วเราเร็วกว่าเราออก skill ก่อนมันก็โอเคอยู่ นี่ไงร่วงไปดิ <laughs> ร่วงหนักเลยครับบอกแค่นี้แหละอืม อ่า ulti มาพอดีครับโอ้โห ก็ดูกันเพลินๆแล้วกันสำหรับการต่อสู้นะฮะ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เริ่มต้นนะครับก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะฮะ ก็เริ่มเล่นใหม่ไปกับน้องๆแหละนะฮะ เป็นเซิร์ฟกิจกรรมนะนี้ เจ็ดสามหนึ่งนะเป็นเซิร์ฟใหม่กิจกรรม ปีนี้สองพันยี่สิบสามผมเพิ่งจะมีเซิร์ฟใหม่ที่เป็นเซิร์ฟกิจกรรมฤดูร้อน ไอ ดี แรกนะครับ ปกติเราจะสร้างทุกปีอยู่แล้วนะครับ แต่ปีนี้ผมได้ไปสร้างเซิร์ฟเจ็ดร้อยเร็วไปหน่อย ก็ไม่รู้ว่ากิจกรรมมันจะมาครับ ถ้ารู้งี้กิจกรรมมาก็จะทำหลังกิจกรรมนะฮะ แต่ตอนนี้เซิร์ฟเจ็ดร้อยก็ไปจะสี่ล้านแล้วนะ ครึ่งครึ่งหนึ่งของหกสองหกแล้วนะครับเราถือว่าโอเคนะ ระยะเวลาในการเล่นนี่ก็ค่อนข้างไวกว่า หกสองหก นะครับ เซิร์ฟเจ็ดร้อย แต่เซิร์ฟเจ็ดสามหนึ่งน่าจะนาน <laughs> นี่เล่นมา อ่า เดือนหนึ่ง เดือนนิดแล้วพลังยังไม่ถึงล้านเลย โอ้โห แบบเซ็งมาก เลเวลยังไม่เจ็ดสิบเลย อ่ะ มีหยุดเล่นไปอยู่ สองสาม วันนะ ช่วงที่ตัดสินใจว่าจะทำต่อหรือเปล่าอ่ะ พอดีถามโพลน้อง น้องบอกอยากให้เล่นต่อก็เลย เออ ทำครับ ก็ ยึดหลักประชาธิปไตยครับ โหวตอันไหนเยอะก็เล่นอันนั้นแหละนะฮะ เซิร์ฟสิบสองคนโหวตเล่นน้อยด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็ ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วล่ะเซิร์ฟนั้นนะครับ เต็มที่แล้ว ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วเซิร์ฟนั้นนะครับ นี่ล่ะโดนไปดีครับ เรียบร้อย โอ้เล่นง่ายนะ รู้สึกว่าผ่านง่ายมาก ยังไงอะ ยังไง คุยกันหน่อย คุยกันหน่อยนึง คุยกันหน่อยนึง สีดาวรัวๆเลยครับ ว้าวุ่นกันไปสิครับผม อืม โดนนะบอกแค่นี้แหละ อ่ะ โอเค วลีเด็ดนะครับ ไป ก็เปิด buff เหมือนเดิมครับ เอ้า เวรกรรม จะเล่นให้เราหลับแล้วไงเมื่อกี้ ไม่หลับเว้ย ไม่หลับเว้ย ใครก็น่าที่หลับ อ่ะ ต่อครับ เลิฟพัส เฮ้ย อะไร ไม่เอาดิ ไม่สนับสนุนครับ การใช้ความรุนแรง แต่ชอบถอดหัวไปฟาดเขา อ่ะ จัดความน่ากลัวให้หน่อย นี่ไง ล่วงไปดิ อุ้ย ไม่ตายครับ โอ้โห ไดโนเสาร์ ก็อึดเหลือเกินนะฮะ อย่าทำตัวแปลกได้ไหมเพื่อน อ่ะ สีดาวรัวๆครับผม นะถ้าเปิดสองกล่องนี้จะ perfect มากเลยนะฮะ นะ ด่านสิบเก้าแล้วครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อีกแค่สี่ด่านเท่านั้นนะฮะ ก็จะจบนะครับผม ในการต่อสู้ครั้งนี้ผมจะสู้แค่เกาะเดียวพอนะ เพราะว่ายังไม่อยากห้าวมากครับ <laughs> ด่านถัดไปคิดว่าน่าจะยากนะฮะ เพราะพลังแค่ด่านนี้ก็ยังมีติดติดขัดบ้างนะ ช่วงหลังเนี่ย รู้สึกว่า อ่า damage แรกจะไม่ตายนะครับ เริ่ม คือศัตรูมันเริ่มถึกขึ้นไง ถ้ามันไม่แพ้ทางหรือแพ้ท่าจริงๆเราก็เอาลงยากเหมือนกัน แต่โชคดีบางตัวมันแพ้ธาตุพอดี แพ้ไฟแพ้อะไรเงี้ยมันก็โดนหนักไงนะ ติดคลิด้วยนะฮะ อะไรเงี้ย อ่ะ ยังสีดาวต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ได้เพชรแบบรัวๆเลย ก็สงสัยต้องไปสุ่มฮีทรานแทนแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวอีกฮีทรานจะมาละ โฮโอก็คงพลาดไปนะครับ ก็รอกันอีกทีเป็นเดือนเลย แต่ถ้าเกิดว่าผมได้เสียชิป สองพัน อาจจะแลกมาใช้ก็ได้ดูก่อน เพราะไงก็ต้องทำ full ไฟเนาะ ตัวที่จะออกก็เป็นเลซดอนนั่นแหละนะครับผม กาดอนเนี่ยยังคงเล่นได้อยู่นะครับ แต่ late game เขาก็ไม่ค่อยใช้กันแล้ว แต่ถ้ามีโอกาสได้เล่นพวกราชาแห่งโทคริสตัลก็อยากจะเล่นนะ เอนเต้ผีอะไรเงี้ย มันมี skill ไฟอะไรเงี้ย จริงๆเอนเต้ผีมันก็เล่นไฟก็ได้ผีก็ได้นะครับ แต่ผีเขาก็มีทีมของเขาอยู่แล้วไงเข้าใจปะ แต่ไฟก็เยอะอยู่แล้วด้วยนะไฟเขาจะไม่ค่อยเล่นกันก็ มันห้าสิบห้าสิบนะราชาแต่คริสตัลเนาะ โอเคครับสองด้านสุดท้ายนะนะ จะจบแล้วนะครับผม อ่ะก็ซัดกันต่อเนื่องครับตรงนี้ skill ผีของ blacephalon เนี่ยมันตีพวก skill อ่าโปเกมอนธาตุ normal ไม่ได้ปะ ถ้า ulti มาจะโดนทุกตัว ulti เป็น skill ไฟนะฮะ อ่ะโอเคก็ ผมก็ได้ทำการอ่า โพสต์ในแถบชุมชนแล้วนะครับเรื่องอ่าเวลาลงคลิปแล้วก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ อ่ากดกระดิ่งกันด้วยเพราะว่ามันลงคลิปเยอะหน่อยนึงนะฮะ ถามว่าทำไมต้องทำเยอะเพราะว่าผมทำหลายเกมไงถ้าเกิดทำแค่ Poke Saga เนี่ยผมลงแค่เช้ากับเย็นก็จบ แต่ว่าช่วงเวลาสายๆกลางวันเนี่ยมัน มันดูว่างอ่ะผมก็เลยเออโอเคงั้นเอาทำลงสักหน่อยเป็นเกมอื่นก็ได้อะไรเงี้ย มันจะได้ดูแบบเออช่องหลากหลายวาไรตี้หน่อยเนาะ อืม อ่าโอเคครับ ก็ฝากนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับน้องๆที่เข้ามาดูกันใหม่ๆก็ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะว่าให้มันแจ้งเตือนครับเพราะว่าผมลงคลิป เยอะหน่อยนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็เดินทางเลยแสนอ่ะเลย หมื่นห้าพัน ซับมาแล้วนะครับ อ่ะโอเคปลดล็อกเรียบร้อยนะครับเป้าหมายถัดไปก็ สองหมื่น นะ ไม่รู้จะทันภายในสิ้นปีหรือเปล่านะฮะอ่ะโอเค อ่าโอเคครับก็ผ่านนะเห็นผมบอกก็ ครบถ้วนครับได้สล็อตมาหนึ่งตัว อ่าโอเคก็ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ